นายกรัฐมนตรีตอนหับการเข้าเยี่ยมเข้านับของอาสาสมัครญี่ปุ่นวันที่16ตุลา2 0 2นี้ที่หอประชุมแห่งาศาสตร์ทานสอนไซสีพันดอนนายกรัฐมนตรีแห่งโซปปลาได้ให้เกียรติตอนหับการเข้าเยี่ยมเข้านับของอาสาสมัครญี่ปุ่นซึ่งน้โดยทานโคอิซุมิซอโตโมเอกอัคราชทูตญี่ปุ่นประจำลาวและทานปอ,อ ทานกะอากิฮิโกประธานองค์การห่วมมือสากลญี่ปุ่นจากสำนักงานใหญ่ที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นท่านนายกรัฐธรมนีรีได้กล่าวแสดงความยินดีตอนหับสมเสยและตีราคาสูงต่อบรรดาอาสาสมัครที่มาเคลื่อนไหวเฮ็ดเวียก่วยเหลือสอปโปลาวซึ่งเป็นผู้ที่มีความอดทนและเสียสละสูงพิเศษในปี2 0 0้ครบรอบ15ปี ของการสร้างตั้งสายพ,าพันธุ์การทูตลาวญี่ปุ่นและครบหอบ60ปีของการทรงเจ้าอา,าสามัครมาปฏิบัตินาทีอยู่สปปลาการช่วยเหลือของญี่ปุ่นแมนอยู่ในอันดับหนึ่งที่ให้การช่วยเหลือห่วม,มือสองฝ่ายของบรรดาคู่ห่วงพัฒนาในสปปลาโดยเฉลี่ยแล้วมีมูลค่าประมาณ80 9 0หาบล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีและบางปีก็หลายกว่ารัฐบาลญี่ปุ่น ได้สุมทื้นฮอนเข้าในแขนงต่างๆของสอปปลาวเส่นการศึกษาสาธารณสุขกสิกรรมปาม่าไม้การพัฒนาพื้นฐานโครงสร้างเศรษฐกิจและอื่นๆซึ่งทั้งหมดนั้นแม่นสอดคลองและเป็นไปตามแผนงานโครงการบุริมสิทธิ์ของรัฐบาลลาวโดยเฉพาะการจัดตั้งปฏิบัติแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติในแต่ละระยะซึ่งได้ประกอบส่วนอันสำคัญเข้าในการบรรลุเป้าหมาย การพัฒนาแบบยืนยง SDGs ก็คือการช่วยเหลือสอบปละวลให้รุดพ้นออกจากสถานภาพประเทศด้อยพัฒนาในซุ้มปีต่อหน้าท่านนายกรละท่านมนตรียังได้เสนอให้ฝ่ายญี่ปุ่นสืบต่อทรงอาสาสมัครของตนมาปฏิบัติหน้าที่ในคงเขตเวียกงานที่เป็นบุริมสิทธิ์โดยเลือกเฟ้นเอาอาสาสมัครที่มีบทเหียนและความหู้เฉพาะด้านเพื่อมาช่วยแขนงการของเรา เสนออาสาสมัครให้ความห่วมมือถ่ายทอดความหูความสามารถและเทคโนโลยีให้แก่คณะวิสาการลาวพร้อมท้งห่วมเฮ็ดเวียกกับองค์การปกครองท้องถิ่นที่ตนสังกัดอยู่ไปเคียงคู่กับการเฮียนหู้วัฒนธรรมและหีตของประเพณีอันดีงามของสมสนท้องถิ่นรวมทางภาษาลาวเพื่อนำไปเผยแพร่ในประเทศญี่ปุน่นภายหลังจบการปฏิบัติหน้าที่เพื่อเหตให้คนญี่ปุน่นหับหูสบ้สปปลาวหลายขึ้น และประกอบส่วนเข้าในการฮัดแน่นสายพอพันห่วมือของสองประเทศล้าวญี่ปุ่นให้นับมือดีขึ้นท่านปออทานาก,กะอากิฮิโกประธานองค์การห่วมือสาก,กลญี่ปุ่นจากสำนักงานใหญ่ที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นได้ตั้งนาคณะแสดงความขอบใจต่อการต้อนรับอันอบอุ่นของท่านนายกรัฐมนตรีและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องของสปปลาวพร้อมทั้งตีราคาสูง ต่อการพกพันห่วมมืออันดีงามระหว่างญี่ปุ่นและล้าในระย,ยะผ่านมาหลังจากนั้นท่านประธานองค์การห่วมมือสาก,กุญี่ปุ่นก็ได้รายงานให้ทราบว่าตลอดระย,ยะ60ปีผ่านมาอาสาสมัครญี่ปุ่นได้มาปฏิบัติหน้าที่อยู่ล้วรวมทั้งหมด 1, 1 1 0คนเฉพาะปี2 0 2 5มีอาสาสมัครอาวุโสและอาสาสมัครหนุ่มทั้งหมด49คนโดยประจำอยูแ่แขนงต่างๆ เป็นต้นการศึกษาสาธารณสุขการพัฒนาพื้นฐานโครงร้างเศรษฐกิจพัฒนาเกษตรกรรมป่าไม้และอื่นๆการพัวพันระหว่างญุปุนและสาธารณรัฐประาาธิปไตยประชาชนลาวซอปปอลลาวได้พัฒนาละรห่วมมือในหลายด้านดังนี้ประวัติศาสตร์การลืมต้นญี่ปุ่นและลาวได้สร้างตั้งการพัวพันทั้งการทูตในเดือนมีนาปี1955 นับแต่นั้นมาสองประเทศได้มีการพบปะเล็กเปลี่ยนการเยี่ยมยามขั้นสูงและปฏิบัติบรรณาคลงการห่วมมือในคงเขตเศรษฐกิจสังคมพื้นฐานโครงล่างญี่ปุ่นให้การช่วยเหลือในการก่อสร้างโครงการที่สําคัญเส้นสนามบินสากลวัดไตในปี1 9 9 9โดยนําใช้ถืน ODA การช่วยเหลือด้านการพัฒนาองค์การจัดตั้งในปี2008สัญญาการลงทุนญี่ปุ่นลาวได้ลงนามส่งเสริมการลงทุนและปกป้องสิทธิการลงทุนระหว่าง2ประเทศ ระดับการพอพันและการยุกระดับในปี2015ญี่ปุ่นและลาวได้ยุกระดับการพอพันขึ้นเป็นคู่หัวมือยุทธาศาสตร์เพื่อขยายการหัวมือทางด้านการเมืองเศรษฐกิจและวัฒนธรรมในปี2 0 1 5ครบหอบเจปีแห่งการพอพันทั้งการทูตสองประเทศได้หัวมือและยกระดับขึ้นเป็นคู่หัวมือยุทธศาสตร์หอบด้านเพื่อแสดงให้เห็นความมุ่งมั่นในการลงลึกการหัวมือในหลายขอเขต ในการพบปะระวางนายกรัมธมนตีญี่ปุ่นและประธานประเทศลาวในเดือนพฤษภาคมปี2025ได้มีการเล็กเปลี่ยนเกี่ยวกับการสนับสนุนด้านเศรษฐกิจพลังงานความยืนยงการสร้างความเข้มแข็งด้านการเงินของลาวขนาดการหัวมือต้นต่อ 1. เศรษฐกิจการค้าการลงทุนญี่ปุ่นสนับสนุนการพัฒนาพื้นฐานครงหลังอยู่ลาวปรปับปรุงระเบียบการลงทุนดำเนินโครงการเล็กเปลี่ยนผักเอกชนกับลาว 2. พลังงานสิ่งแวดล้อมพลังงานสะอาด ญี่ปุ่นมีนโยบายสนับสนุนลาวในการพัฒนาโครงการพลังงานสะอาดและการเสริมต่อพลังงานกับพักพื้นรวมทั้งปัญหาการหลุดพ่อนคาร์บอนและการปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงดินฟ้าอากาศ 3. ความปลอดภัยระเบิดบทันแตก Uxo มีปุ่นให้การห่วมือด้านการเก็บกู้ระเบิดบทันแตกและปัญหาประกันสังคมเพื่อช่วยหลุดพ่อนภัยอันตรายต่อประชาสนลาว 4. ทรัพยากรมนุษย์การศึกษาและวัฒนธรรมโครงการอาสาสมัครห่วมือต่างประเทศของญี่ปุ่น JOCV ได้ทรงนักศึกษาครูอาจารย์และอาสา,าสมัครมาลาวตั้งแต่ปี1 9 6 5เป็นต้นมา 5. สนับสนุนนโยบายเสถียรภาพทั้งการเงินญี่ปุ่นได้แสดงเจตนาที่จะสนับสนุนการสร้างโครงการการเงินของลาวขึ้นใหม่และสุขยู่การลบล้างสถานะประเทศด้อยพัฒนา (LDC) โอกาสและสิง่งท้าทายลาวมีแนวโน้นมที่จะพัฒนาสายพพันธุ์ที่ใกล้สิดกับบรรดาประเทศมหาอำนาจในพักพื้นเซนจีน สิ่งดังกล่าวเหยียงห้องให้ญี่ปุ่นสุมใส,ส่สร้างความเข้มแข็งในการหัวมมือที่บอ่อซ้ำซ้อนกันเพื่อป้องกันบอ่อให้เหลาอิงใส่แหล่งเดียวหลายเกินไปการเปลี่ยนแปลงดินฟ้าอากาศภัยพิบัติธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นปัญหาสำคัญที่ทั้งสองประเทศต้องห่วมมือกันการปรับปรุงคุณภาพของโครงการช่วยเหลือบอ่เพียงแต่การช่วยเหลือแต่ยังเห็ดให้ลาบรรลุความเพียงพอในระยะยาวนี่แม่นบางโครงการที่สำคัญของญี่ปุ่นในลาจนถึงปัจจุบัน รวมทั้งโครงหลังพื้นฐานการศึกษาสาธารณะสุขการบรรเทาทุกภัยพิบัติและอื่นๆตัวอย่างของโครงการที่กำลังดำเนินหรือปดนลมันี่สำเร็จโครงการรายละเอียดการจะส่งอุปกรณ์บำรุงหักษาทางและขะัาวญี่ปุ่นได้มอบอุปกรณ์กวนจักนักคือเครื่องส่อมแปลงเส้นทางและขะัาเป็นมูลค่าประมาณ1.5ตื้อเยนหรือประมาณ10.5ดอลลาร์สหรัฐ ให้กระทรวงคนส่งลาวเพื่อสวยเหลือในการซ่อมแปลงและบำรุงหักษาถนนหนทางในทั่วประเทศโดยเฉพาะผู้เสียหายจากภัยธรรมชาติการปรับปรุงใหม่นักศึกษาวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยแห่งศาตร์มอสองค์การใจกาได้สำริดโครงการสร้างตั้งอาคารห้องทดลองและอุปกรณ์ใหม่ให้แก่คณะวิศวกรรมศาสตร์เพื่อเสริมขยายการเรียนการสอนและสนับสนุนอุตสาหกรรมในอนาคต พัฒนาศูนย์สร้างคูประจําแข็งก้าวแข็งโครงการปรับปรุงศูนย์สร้างคูแข็งขององค์การใจกาปรับปรุงหรือก่อสร้างศูนย์ฝึกอบรมคูในก้าวแข็งคือหัวพันธุ์บริค้ามสาบ่อแก้วเสียญญบุรีคํามวลผงศลีเซกองอุด,ดมสซและอัตปืะดด้วยงบประมาณ8.2ล้านดอลลาร์สหรัฐและคาดว่าจะให้สําเร็จ200ล้านดอลลาร์สหรัฐโครงการน้ําสะอาดแขวงเสียงขวง การช่วยเหลือล่าของรัฐบาลญี่ปุ่นโครงการความมั่นคงด้านมนุษยธรรม GGH สนับสนุนระบบน้ำสะอาดอยู่บ้านทรงและบ้านภูกูดแขวงเสียงขวงซ่อมแปลงขวัวที่ได้หับความเสียหายหลังจากล้มไตฝุ่นและภัยน้ำท่วมญี่ปุ่นได้ให้การช่วยเหลือล่าและอุปกรณ์รวมทั้งเล็กขัวรถเครนและคนงานก่อสร้างเพื่อฟื้นฟูขัวที่เสียหายจากพายุฝนและน้ำท่วมยุภาคเหนือของลาว โครงการ SAFER การบริการสุขเสริญและระบบความปลอดภัยทางถนนโครงการหวัวมือใจป้าสนับสนุนระบบการโทรสุขเสริญ1195พัฒนาระบบสนับสนุนการบริการการเพศสุขเสริญ EESS เพื่อคุ้มครองอุบัติเหตุทางถนนเพิ่มอัตราการกู้ภัยและหวัวมือกับห้องหมอและหน่วยกู้ภัยอาสาสมัครญี่ปุ่นประจำหลา อาสาสมัครสาวญี่ปุ่นได้ไปเคลื่อนไหวยู่บรรดาแข่งต่างๆในลาวเฮดเวียกอยู่ในขแขน่งสุลประธานและกษิกรรมสมใสความบุมซ่อนของท้องถิ่นและหัดแน่นสายพ่อพันธ์ระหว่างประสาสนกับประษาสนโฮงเฮียงปถมเมืองกาซีแขวงเวียงจันท์ญี่ปุ่นได้ให้ทุนก่อสร้างโฮงเฮียงปฐมนาสูเป็นมุนค่าประมาณ5700 0 USD โครงการสร้างขัวซับมอร์ซิเบิ โครงการก่อสร้างขวดใต้ด,ด,ดินเมื่อระดับน้ำสูงเพื่อซอยบ้านที่ถึกตัดขาดในฤดูฝนสัญญาได้หับการลงเซ้นกับคู่ความด้านพื้นฐานโครงลางของญี่ปุ่นและกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นและอื่นๆนอกจากนี้ยังมีโครงการที่ได้รับทุนจากญี่ปุ่นให้แก่สนามกีฬาเจ้าอนุวงศ์หรือสนามหลวงอนุวงศ์มีดังนี้ข้อมูลโครงการพื้นฐานซื่อโครงการโครงการก่อสร้างสนามกีฬาเจ้าอนุวงศ์ ผู้ให้ทุนญี่ปุ่นพันองค์การใจกาหรือองค์การหว้วมือสากลญี่ปุ่นภายใต้โครงการการช่วยเหลือล่าด้านวัฒนธรรมงบประมาณประมาณ4.17 1ล้านเยนญี่ปุ่นหรือประมาณ9.93ล้านดอลลาร์สหรัฐระยะเวลาโครงการรวมทั้งการออกแบบการประมูลและการก่อสร้างประมาณ33เดือน พื้นที่ประพุงหม่สนามกีฬาอุปกรณ์เสริมและสิ่งอำนวยความสะดวกเซนห้องเปลี่ยนเครื่องห้องน้ำศูนย์ออกกำลังกายห้องพยาบาลห้องเก็บอุปกรณ์ห้องการและอื่นๆอุปกรณ์ใหม่อุปกรณ์กีฬาสำหรับสนามอุปกรณ์การฝึกอบหมอุปกรณ์บำรุงรักษาอุปกรณ์ช่วยเหลือทั้งทำอิดและอื่นๆวัตถุประสงค์และคุณลักษณะลักษของการช่วยเหลือ ส่งเสริมและสนับสนุนการมีส่วนร่วมทั้งสังคมของคนพิการผ่านการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนพิการหรือทางเข้าที่บ่มีสิ่งกีดขวางและประปุ่งความปลอดภัยของอุปกรณ์สนามเพื่อการนำใส้อย่างปลอดภัยส่งเสริมกีฬาและกิจกรรมวัฒนธรรมให้แก่ประชาสนทั่วไปบวกเพียงแต่นักกีฬาเท่านั้นเพื่อให้มีการนำใส้ในสนามอย่างก้วงขวางเสริมขยายพ o t e n t i a l ของตัวเมืองในด้านสิ่งแวดล้อมในตัวเมืองและลดผ่อนความบัวเสมอภาคในตัวเมืองและสุนบท ปรบปุ่งความหูกเกี่ยวกับการบำรุงรักษาให้แก่เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นและพัฒนาคููมือในภาษาท้องถิ่นอันนี้จะช่วยให้สนามกีฬาสามารถคุ้มครองตนเองในระยะยา,าวความคืบหน้าและแผนอนาคตวันที่ลงเซน็นขอตกลงการให้การช่วยเหลือและปฏิบัติบทบันทึกได้ลงเซ็นวันที่สิบพฤศจิกายนสองพันสิบสามระหว่างรัฐมนติกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุน่นและตัวแทนฝ่ายลาวโครงการเริ่มต้นก่อสร้างซ่อมแปงคาดว่าจะเริ่มก่อสร้างในปี2 0ง4นีและจะสำเร็จในเดือนกันยายน2026 ผู้หับเหมาบริษัทญี่ปุ่นฮาซามะอันโดโทโอาโรเจวีได้สนะการประมูลและได้หับรลงวัลสัญญาก่อสร้างซ่อมแปลงสนามกีฬาแห่งนี้ภายหลังก่อสร้างสำเร็จแล้วสนามกีฬาเจ้าอนุวงศ์คาดว่าจะเป็นสถานที่กีฬารวมหับห้องกีฬาทั่วไปและกิจกรรมพักผ่อนยนใจคบทวนรวมทั้งการเข้าถึงสำหรับคนพิการโครงการซ่อมแปลงยังดำเนินอยู่และคาดว่าจะสำเร็จในไตรปี2 0 2 6